CHEVLORET AVEO 1.6 เกียร์ออโต้ปี 2011 ราคารักกันมากเลยนะ ราคาแค่ 69,000 บาท Oh my god มันใช่หรือสอสายลมใช่ค่ะ 69,000 บาทเท่านั้น หน้าฝน หน้าร้อน หน้าไหนก็ขับได้นะคะ แอร์ก็เย็นฉ่ำ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย หาราคานี้ไม่มีนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้มาพร้อมกับ CHEVLORET AVEO 1.6 เกียร์ออโต้ปี 2011 คันนี้นะคะ ลูกค้านำมา turn รถไฟฟ้า เอาแบบราคาที่แบ่งปันกันใช้นะ เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะคะ มาซูมใกล้ๆ ดอกยางยังอยู่นะคะ ยี่ห้อเดตัน เป็นยางไทยอุดหนุนของไทยนะคะ ดอกยางยังอยู่ใช้ได้อีกนานไม่ต้องกังวลเรื่องยางนะสีขาวเงาวับจับใจนี่สายลมขัดเงาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าซูมด้านหลังก่อนเลย ซูมเข้ามาเลยค่ะ คันนี้เอาง่ายๆเลย ไม่ค่อยได้ขับใช้ไปนู่นไปนี่ทั้งเท่าไหร่ เพราะว่ามีรถหลายคันนะคะ กว้างขวางนั่งได้ 2-3 นะคะ ด้านหลังเหมือนกัน ถ้าจะเปิดด้านหลังต้องใช้กุญแจเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันเปิดไม่ได้ล่ะสอสายลม เพราะว่าต้องใช้กุญแจเปิดสายลมเสียบไว้ให้แล้วนะ เปิดขึ้นมาเลยมา กว้างกว้างมากแล้วก็ลึกด้วยใส่ข้าวใส่ของได้เพราะบางคนบอกว่าโอ้ขนข้าวขนของแล้วก็ทำงานรับราชการตอนเย็นค้าขายใส่ได้สะดวกสบายไม่ต้องกังวลนะคะยางอะไหล่ใหม่มาก อุปกรณ์แม่แรงครบคันนะคะคันไหนไม่ครบใส่ให้ครบในตอนรับรถนะคะบ่งบอกว่าไม่ค่อยได้ขนของหนักใช่ไหมถ้าขนของหนักนะ ตรงนี้มันจะเป็นรอยถูกไหมคะปิดมาดูภายในกว้างนะเดี๋ยวสายลมนั่งให้ดู เดี๋ยวจะว่าอ๋อสอสายลมมันกว้างจริงกว้างมากเลยเนี่ยค่ะ มานั่งบนฝ้าหลังคาซูมเข้าไปเลย ดูข้างนอกนะคะ เหมือนเล็กๆ จะอึดอัดหรือเปล่าไม่ค่ะ กว้างขวางแล้วก็ทรงสูงด้วยนั่งสบาย มีที่ใส่แก้วด้วยใส่แก้วใส่กาแฟใส่ขวดนมใส่อะไรได้หมดนะ ตรงนี้นะคะ เกียร์ออโต้เห็นไหมคะ เกียร์ออโต้พวงมาลัยตรงพวงมาลัยไม่ค่อยมีรอยนะบ่งบอกว่าเจ้าของดูแลรักษาดีมากสายลมจะบอกนะคะ รุ่นนี้นะ ถ้าเรากดที่ตัว D ขึ้นมานะคะ ขับไปเลย ตัว R ถอยหลัง แต่ถ้าเราจะขึ้นไปหาตัว P เราต้องทำไง กดตรงนี้ลงนะ นี่ กดตรงนี้ลง นี่เองค่ะ กดลงอย่างนี้ มันจะมาหาตัว P เดี๋ยวตอนที่ลูกค้าหรือ FC ของสอสายลมหรือมงคลคาร์เซ็นเตอร์มา เดี๋ยวจะสาธิตในการใช้เกียร์รุ่นนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านชอบถามว่าเกียร์มันขับแบบนี้แบบนี้ไหมนะคะ มาดูด้านข้าง ด้านข้างดูเลยค่ะนี่สายลมเคลือบเงามาให้เรียบร้อยนะ ดูแลรักษาดีมาก เดี๋ยวพาไปดูนะ อย่าเพิ่งถามราคานะคะ เดี๋ยวจะตกใจกันใหญ่กินข้าวเย็นไม่ได้ว่า โอ้โห สายลมมันใช่เหรอ มาดูด้านเงามาก โลโก้เขาเห็นไหม ปกติแล้วมันอาจจะมีรอยตรงนี้เนาะ แต่รุ่นนี้จะไม่มีนะคะ เจ้าของเขาอะไร ดูแลรักษาดีมากจ้า อ้าว มาดูกันค่ะ นี่คือความเดิมดูเลยค่ะ 1,598 ซีซีหรือเครื่อง 1.6 นั่นเอง 113 แรงม้าดูค่ะ ทำความสะอาดบิ้วงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คิ้ว ตรงรุ่นนะ RVO ตรงรุ่นนะ สวยมาก มา ดูเลขใหม่ 268,341 กิโล รถปี 2011 แอร์เย็น จอใช้ได้ปกติ CD AM FM ได้หมดนะอันนี้ใส่ลมเปิดแอร์ไว้เพราะว่าอะไร มันร้อนมากวันนี้ร้อนอบอ้าวนี่ค่ะหัวเกียร์สาธิตเนาะเรากดลงมา ปุ๊บถูกไหมแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะเราต้องกดมันลงอย่างนี้นะนี่กดตรงนี้ นะคะถ้าไม่กดมันจะไม่ขึ้นไปอันนี้เป็นรุ่นของเขาเลยนะจ๊ะ เนี่ยตรงนี้โลโก้สวยมากนะคะ นี่ ภายในกว้างขวางมากเนี่ยดูแลรักษาดีมากนี่ดูค่ะเบาะทุกชิ้นส่วนเนี่ยแทบจะไม่ได้ยุบตัวนะมีบ้างประปรายแต่ว่าไม่ถึงขนาดน่าเกลียดนะคะสายลมบอกแล้วว่าคันนี้ราคามันแบ่งปันกันใช้นะคะ Chevrolet AVEO 1.6 เกียร์ออโต้ปี 2011 กับราคาแค่ 69,000 บาทเท่านั้นอ่ะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเล่มมีพร้อมนะคะโทรที่เบอร์ 0619581819 เบอร์นี้ของสอสายลมนะ add ไลน์ทันทีนะ 0619581819 Chevrolet AVEO 1.6 เกียร์ออโต้ปี 2011 แค่ 69,000 เท่านั้น